ครับยายปวบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้า อันไอ้พูนใจ เออ กูจำไม่ได้แล้วหรอกมึง เอาแล้วพันพรือแกแขนขาดขาด้วนแล้วพันพรือนะ
แขนข้างนี้กะขาดครับ ขากะขาดครับ เนี่ยต้องใช้ไม้เท้าแบบนี้ยายปวบเอ้ย ผมมาเยี่ยมเติ้นนี่
แล้วพันพรือนะ
ผมมาแต่รบ
อ๋อ มึงเป็นทหารเออ อ๋อ ไปรบมาเออ
ครับ นี่แหละ แต่แลขาดเม็ดมือเลย
เออ นี่แหละรั้วของชาติ แลตา
บายดีเติ้นนะ
ไอ้น่าเอ็นดูตายแล้ว โอ้ ไปรบไปสงครามมา สงครามที่ไหนมาเราเห็นแกขาดทั้งแขนทั้งขา ฮะ เหมือนผัวกูเลย ผัวกูแต่แรกเป็นทหารเหมือนแหละพูนเออ แต่ว่าตุยเสียแล้ว เออ ไปเดินเดินเดินในป่าถึงไปเหยียบเอากับ
กับระเบิดเออ
กับข้าวผู้พัน เขานั่งกินกันอยู่เดินไม่แล ไปเหยียบเอากับข้าวผู้พัน ผู้พันก็นั่งกินข้าวอยู่ ถึงมันไปเหยียบกับเขา ถึงกันเหยียบกับเขากำลังกินหรอยๆ อยู่นี่ แล้วก็สั่งยิงเอาแหละ ถึงมึงไปรบแค่ไหนวะ
ลพบุรีครับ ไม่ใช่ไปสงคราม ไปลพบุรีนี่ ถึงลิงมันขบเนี่ย ขบขาข้างนี้ ไอ้แขนข้างนี้กะขาด ขาข้างนี้กะขาดครับ ลิงขบ ไม่ใช่ไปรบ ไม่ใช่ไปสงครามเลยนี่ ไปเที่ยวลพบุรีถึงลิงมาก ไปให้กล้วยลิงขบ เนียนเม็ดครับ
เอา กล่าวมึง
อันนี้ บายดีเติ้นนะ
อ๋อ อันลิงขบนี่เหรอ เอา มันนึกว่าเป็นทหารไม่ ไปเที่ยวลพบุรีถึงลิงขบ เอา เอา กล่าวหนึ่ง นึกว่าเป็นทหาร